สวัสดีค่ะวิปลาสุปลา ทัมมา อันนี้เป็นมุกบาโรกนะคะ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 3,500 นะลูกค้า รุ่นนี้จะอยู่ที่ 3,500 นะคะ แต่พี่ปาให้อันเนี้ยให้ 2,500 นะ ซึ่งก่อนพี่ปาก็ขายไป 2,500 นะคะ อันนี้ความยาวประมาณ 16-17 นะ 2,500 อันนี้เป็นบาโรกนะคะ บาโรกสีขาว บาโรกสีขาว 2,500 นะคะ สีขาว 2,500 ต่อไปสีนี้ สีนี้ที่จริงต้องขาย 3,500 นะลูกค้างานมาแพงมาก 3,500 อันนี้ 3,500 นะคะ
โดนไถผมอะสิ ใช่ไหม โดนเขาไถผมนะสิ
อันนี้ 3,500 นะคะ นี่แถม ต่างหูให้นะลูกค้า แถมต่างหูให้นะ แถมต่างหูให้ มุกบารุกนะคะ ความยาวน่าจะประมาณ18ได้นะ เส้นนี้ เส้นนี้น่าจะ18นะ ก็ไม่16ก็17นี่แหละประมาณนี้นะคะ สีนี้จะมี2เส้นนะคะ แล้วแต่ชอบ เส้นละ 3,500 ค่ะ แต่เส้นนี้ 4,500 นะคะ เส้นนี้ 4,500 อันนี้ยาวค่ะ ยาว20นิ้ว แต่ถ้า อันนี้ประมาณ17นิ้วนะคะ อันนี้พี่ปาให้ 3,500 แต่สีขาว พี่ปาให้ 2,500 นะคะ สีขาวน่าจะ16นิ้วนะ และนี้ประมาณ 17-18 นะคะ ต่อไปงานเป็นเอดิสันนะ แนวเอดิสันนะลูกค้านะ อันนี้พี่ปา อันนี้สวยลูกค้า อันนี้สีแบบ12มิลอะแล้วก็สีเขาแบบสวย สีออก ทองทอง เทาเทา เหลือกสวย เจนนี้ก็สวยค่ะลูกค้า อันนี้เป็น15 16 14 12 13 14 15 เม็ดกลางก็ประมาณ16 พวกนี้ 3,500 นะลูกค้านะ แล้วก็จะมีสีนี้นะ สีนี้นะ สีนี้ก็ 3,500 นะ เป็นพับเพิลสีระหว่างสีม่วง กับสีชมพูนะ เป็นสีพับเพิลนะคะ สีโอรสของยังไม่มานะ สีโอรสของนี้เป็นสีขาว สีขาวประมาณ10มิลนะ สีขาว10มิลนี้จะอยู่ที่ 2,500 สีฟ้าพี่ปาลงอยู่ที่2เส้นแล้วแต่ใครจะเลือกเส้นไหนเนาะ งานสวยมาก นี่ งานสวยให้ดู งานสวยมากลูกค้า เดี๋ยวพี่ปาจะไปนอนแล้วพี่ปามี อันนี้จะแถมต่างหูลูกค้านะ ลูกค้าชอบงานมุกพี่ปลารุ่นไหนลูกค้าก็สอบถามข้อมูลได้นะ ที่ 0949095628 นะ อันนี้เป็นงานพี่ปลาร้อยเองนะช่วงนี้ตะขอดอกไม้ยังมีอยู่นะ ตะขอดอกไม้ แต่สีทองน่าจะหมดแล้ว ต่อไปถ้าเป็นดอกไม้ก็จะเป็นสีขาวนะสีทองจะหมด นี่ เราลูกค้ามาเหมามุกพี่ปาได้นะใส่วันละเส้นวันละสีอ่ะวันนี้สีขาวมาเรือนสีนี้ มาเรื่องสีนี้นะ แล้วก็ มาสีขาว7 วันนะจะใส่ไม่ซ้ำทักวันหนึ่งแล้วก็สีฟ้า6แล้วก็สีนี้ สีนี้ได้นะมันคนละสีกันก็คนละสีกันนะเฉดคนละสีนะสีนี้ นี่ ซื้อทำงาน5 วันก็5 สีอะไรเงี้ยไม่ให้เหมือน <laughs> นะคะ ลงทุนครั้งเดียวอะลูกค้านะคะ สวยระยะยาวนะคะ โอเคขอบคุณลูกค้ามากนะคะสวัสดีค่ะ